ช่วงที่สองรายการหมอความมหาชนคุยกันต่อนะคะ เพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านหนึ่งไปเดือดร้อนจากโรงงานยางมะตอยทีนี้ได้รับผลกระทบกันมาเป็นสิบปีแล้วในมุมชาวบ้านเขาก็เหมือนหาทางออกไม่ได้
ครับ อืม ครับ ชายเขาบอกกลิ่นเหม็นแล้วโอ้ย
ทั้งควันทั้งกลิ่น
มลพิษควันโอ้โหเขาบอกว่าทนมาตั้งแปดเก้าปีสิบปีแล้วอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ท่านทำอะไรอยู่
<laughs> แต่ก็
<laughs> เขาบอก เขาบอกว่าทำยังไงอยู่เราก็บอกเอ๊ะงั้นเดี๋ยวต่อสายคุยกับทางอุตสาหกรรมจังหวัดเพื่อสอบถามด้วยว่าในขณะแปดเก้าปีเนี่ยท่านรับตำแหน่งหรือยังและปัจจุบันท่านรับตำแหน่งแล้วท่านทราบปัญหาตรงนี้หรือไม่อย่างไรอยากคุยน้องออน
ค่ะ ตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะคุณมณิษฐ์สิทธิดำรงหัวหน้ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มณิษฐ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับทางคุณสงกรานต์แล้วก็คุณ
ค่ะ
อรรินทร์ครับ
อรนรินทร์นะครับ
พี่
ค่ะ
ครับผมครับ
มณิษฐ์ถามนิดนึงตรงไปตรงมาเลยโรงงานยางมะตอยแถวท่าตูมศรีมหาโพธิ์เนี่ย พี่เคยรับเรื่องร้องเรียนมาไหมฮะ
อ่าผม ผมได้รับมอบหมายจากท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับให้มาชี้แจงรายละเอียดที่ว่าทางการดำเนินงานของทางสำนักงานว่าทำอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับครับอ่า
ซึ่งซึ่งสำนักงานได้รับเรื่องร้องเรียนมาตอนคือผมเองนะฮะเพิ่งมาย้ายมารับราชการ ที่ดูแลในส่วนนี้ประมาณสักเดือนกว่าๆครับพี่ประมาณสักเดือนกว่า
อืม อ๋อเพิ่งมาใหม่ๆสดร้อนๆเลยใช่ไหมพี่
ครับผม ครับผมใช่แล้วก็ได้รับเรื่องร้องเรียนว่า
อืม
อ่ามีในเรื่องกลิ่นเหม็นในเรื่องฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยชาวบ้านเขาก็ร้องเข้ามานะครับพี่นะ
อ่า อ่า ครับ
ทีนี้ในส่วนการดำเนินงานของอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ได้มีได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ครับ
ว่ามันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ
อืม
ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับ ก็ปรากฏว่ามันเกิดจาก ระบบกระจัดฝุ่นละอองนะระบบกระจัดมลพิษทางอากาศนะครับมันเกิดชำรุดนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ทีนี้ทางสำนักงานก็ได้มีหนังสือสั่งการตามกฎหมายนะครับ
ครับ
ให้ทางโรงงานนี้ทำการปรับปรุงแก้ไข
อืม
ก็ทางโรงงานก็รับปากแล้วก็ก็ดำเนินการโดยเร่งเร่งด่วนในรอบหลังเนี่ยฮะก็คือทำไวนะครับผมสั่งไปสิบห้าวันแต่รู้สึกว่าประมาณสักเจ็ดวันสิบวันก็ทำเสร็จแล้วฮะในเรื่องในเรื่องของถุงกรองนะครับ
ครับ โอ้ ครับ
ทีนี้เราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะเข้าไปไปตรวจว่าเสร็จเรียบร้อย ตามที่ได้รับอนุญาตหรือไม่อะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าทางโรงงานก็ได้ทำเรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งปรากฏว่าในเรื่องของขมอกควันในเรื่องฝุ่นตรงนี้ก็โอเคนะครับ ก็หายไปนะตอนนี้ก็ตอนนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะจะเงียบจะไม่มีขมอกควันขึ้นเหมือนช่วงก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยผมเองเนี่ยลงไปด้วยตนเองเลยนะฮะก็ลงไปติดตามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
ร่วมกับทางอบตท่าตูมนะไปกับเจ้าหน้าที่อบตท่าตูม
อ่า ครับ
และก็ไปกับทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอันนี้เราเข้าไปดูกันวันนั้นนะครับ
ครับ อืมเจออะไรไหมฮะ
ก็ปรากฏว่า
อืม
ก็ปรากฏว่าในเรื่องขมอกควันเนี่ยฮะโอเคไม่มีนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเงียบไปแล้ว
อ่ะครับ อืม
แต่ว่า ไปดูตามสภาพแล้วนะครับ ตามข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าเครื่องจักรนี่เป็นเครื่องจักร ที่ใช้งานมานานแล้วฮะ
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเป็นเครื่องจักรรุ่นเก่าใช้งานมานานนะครับก็จะมีการอ่ามีรอยรั่วมีจุดที่รั่วไหลมีจุดที่รั่วเรื่องอากาศที่รั่วออกมาต่างๆมีหลายจุดนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยได้ได้คุยกับทางผู้ประกอบการวันนั้นนะครับเพื่อจะหาทางออกในเรื่องนี้นะให้มันเกิดการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คืออย่างนี้นะครับ ใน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 ส่วนแรกเนี่ย รอยรั่วอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่อยู่ที่ส่วนของเครื่องจักรที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองออกมาข้างนอกเนี่ย
ครับ
อันนี้ให้เขาทำการซ่อมแซม
อืม
เชื่อมปิดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่สองนะครับในเรื่องของความยั่งยืนตรงนี้ที่จะทำให้มัน
ครับ
มีความถาวรมากยิ่งขึ้นนะครับทาง
อืม
ทางสำนักงานเองทางอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยเราก็แนะนำไปว่า เครื่องจักรมันไม่ได้ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับมันไม่มีขนาดใหญ่
ครับ ครับ
สามารถทำเป็นระบบปิดได้นะครับ
ครับ
ต่อไปก็จะสร้างเป็นระบบปิดตัวเครื่องจักรเนี่ยครับไม่ให้กระบอกควันมันออกไปข้างนอกต่างๆพวกนี้
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งทางผู้ประกอบการเนี่ยฮะเขาก็ก็ยินดีนะฮะอันนี้ที่ก็ก็คุยกันแล้วนะครับว่าโอเคก็เดี๋ยวเขาจะเขาจะอ่าปรับปรุงให้ทำทำให้นะครับในเรื่องส่วนนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
พี่มณิษถามนิดนึงฮะจากการลงพื้นที่ของพี่เนี่ยพบการกระทำความผิดมีการว่ากล่าวตักเตือนหรือปรับตามกฎหมายบ้างไหมฮะชาวบ้านเขาอยากจะรู้มีการดำเนินการไหมฮะ
อ่า อ่าจริงๆเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ครับท่านฮะเป็นอย่างนี้ครับพอเรียนอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ในกรณีที่เรามีหนังสือสั่งการไปแล้วนะฮะแล้วทีนี้ว่าสั่งให้ทำอะไรบ้างถ้าเขาไม่ทำมีความผิดครับ
ครับ อืม อืม
อันนี้จะมีความผิดในเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
ครับ
อันนี้มีครับผมแต่ว่าในกรณีที่เขาทำ
ครับมีลายเซ็นของตัวเจ้าของโรงงานด้วยไหมพี่
อะไรนะฮะ
มีลายมือชื่อของเจ้าของโรงงานเซ็นรับทราบการที่พี่มีหนังสือบอกกล่าวด้วยไหมครับ
อ๋อไอ้ตรงนี้เราส่งเราถึงส่งถึงอยู่แล้วแล้วเขาก็มีหนังสือมาถึงเราด้วยครับว่าว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาชี้แจงมาเรียบร้อยครับในเรื่องนี้มีมีอยู่แล้วครับผมครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคือระบบขจัดฝุ่นละอองเนี่ยแก้ไขไปละ พอลงพื้นที่ ยี่สิบเก้า ล่าสุดก็มีการสั่งแก้ไขเรื่องของเครื่องจักรที่มันดูชำรุดแล้วใช่ไหมคะ ก็คืออุดรูรั่ว รวมไปถึงอาจจะต่อไปโรงงานอาจจะเป็นระบบปิด เพราะว่าเครื่องจักรมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะ
ก็ก็คือตอนนี้ในส่วนของที่ทำระบบปิดครับอันนี้เราต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้
อ่า
ครับ
เขาก็ไปดูในเรื่องทางผมเองนะฮะก็ให้ทางวิศวกรไปดูแบบมาจากที่อื่นที่เขาเคย
อืม
ค่ะ
ทำแล้วประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็มามาช่วยมาส่งเสริมมาดูให้นะครับว่าว่าทำให้มันให้มันเกิดประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในในส่วนหนึ่งนะในเรื่องของที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นคือว่าเรื่องของถุงกรองฝุ่นต่างๆพวกนี้ครับคือถุงกรองพวกนี้นะครับมันจะต้องมีการตรวจสอบ
ครับ
และก็ดูแลเป็นระยะระยะส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณเดือนสองเดือนก็จะก็จะต้องตรวจสอบกันครั้งหนึ่งในประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานก็กลัวว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะ ลืมอีกอาจจะจำไม่ได้ต่างๆเนี่ยผมก็เลยมีแผนในการตรวจกำกับทุกๆสองเดือนนะฮะ
อืม
อ๋อสอง
เดี๋ยว
อืม
เดือน
จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจให้ครับผมทุกๆสองเดือน
สองเดือนครั้งค่ะ คือคุณมณิชคะตอนนี้เราอยู่กับชาวบ้านที่ร้องเข้ามานะคะ
ครับผม
ครับ
คุณเอ็มยังคงอยู่ในสายนะคะ คุณเอ็ม คุณเอ็มฟังอยู่ตลอดไหมคะ
ครับฟังอยู่ครับผม
ค่ะ
คุณเอ็มมีอะไรกับคุยกับทางตัวแทนของอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนผ่านทางรายการหมอความมหาชนเลยฮะ
ยังมีไหมคะ
ครับมี
ระบบขจัดฝุ่นละอองแก้ไปแล้ว
อ่ามีมี
ตอนนี้ฝุ่นละอองในพื้นที่เราหายไปหมดหรือยัง หรือยังมีอยู่เอ่ย
อ่าเอ่อคือผมมีคำถามอยู่ประมาณสองสามข้อนะฮะ
เอาได้เลยค่ะเชิญค่ะ
อ่าได้เลยฮะ
โอเคครับผมอ่าอุตสาหกรรมจังหวัดลงเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาเนาะ อ่าหลังตอนที่อุตสาหกรรมจังหวัดลงอะฮะโรงงานได้เดินได้ทำงานอยู่ไหมครับตอนที่เรามาตรวจสอบ
เอ่อ คุณมานิตบอกว่าลง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนใช่ไหมคะพี่มานิต
อย่างนี้ครับมันจะมีสองครั้งนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ก็คือในส่วนวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนะฮะอันนี้เราลงไปตรวจติดตามว่าเขาแจ้งมาว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูว่าเขาทำเสร็จจริงตามตามที่แจ้งมาหรือเปล่าว่ามีการเปลี่ยน
อืม
อืม
ถุงจริงหรือเปล่าถุงกรองจริงหรือเปล่านะครับอันนี้นะฮะในประเด็นแรกนะครับส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนี่ผมไปเองฮะผมไปด้วยตัวผม
ครับ อืม
อืมส่วนตัว
เองคือผมจะไปดูประสิทธิภาพว่า วันพุธนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะวันสองวันเนี้ยผมลงเข้าไป
ครับ อืม
คือไปติดพอดีเราก็เราก็ ลงไปติดตามด้วยตัวเองครับว่ามันยังมีประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับอืม
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับตรงนี้นะ
อืม
แต่ปรากฏว่าโอเคแหละเรื่องกระหมอกควันเงียบมันมันไม่ขึ้นกระหมอกควันมันมันไม่ไม่มีนะฮะแต่ว่า
ครับ
ยังมีฝุ่นละอองนะแต่ภาคการผลิตที่ที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นะครับว่าที่เกิดจากสภาพเครื่องจักรที่หนึ่งสภาพเครื่องจักรที่เป็นเก่าแล้วก็มีรอยรั่วอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อืม ครับ ครับ
อืม
พี่
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะกลับมามามาดำเนินการให้อีกทีหนึ่ง
โอเคครับ โอเคครับคุณมณิษ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่คำถามผมนิดหนึ่งคือหลังจากวันที่ยี่สิบสามนะฮะที่โรงงานเดินเครื่องหลังจากปรับปรุงไปแล้วเนี่ยทาง ชุมชนทางหมู่บ้านเนี่ยยังคงได้รับกลิ่นนะครับแล้วก็ควันและก็เสียง เหมือนเดิม แย่เหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นดีเทล ที่ที่แจ้งมานะครับแล้วก็คำถามของผมคือเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเข้ามาเนี่ยฮะโรงงานได้เดินเครื่องไหมครับได้ทำงานไหมฮะ
เดินครับผมเดินเดินทำงานครับเดินทำงาน
ได้ เดินทำงานใช่ไหมครับ
เดี๋ยว คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็หลังจากนี้สักสักผมว่าที่หน้าเนี่ยผมจะลงไปอีกครั้งหนึ่งจะลงไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะเข้าไปวันนั้นต้องวันนั้นก็มีภารกิจอยู่ด้วยอยากจะได้พบกับทางชุมชนด้วยฮะผมอยากได้
ทีนี้อ่า
อืมอืมดีที่สุดเลย
มีข้อมูลจากชุมชนมาด้วยภาคหนึ่งอ่าใช่เพราะตอนนี้ตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่ฝั่งเดียวคือผมไปแล้วผมเจอหน้างานเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แต่ทีนี้
โอเคครับทีนี้
ถ้ายังไงเดี๋ยวจะต้องขอความ
ขอบเขตของอุตสาหกรรมจังหวัดนะฮะเวลาที่เข้ามาตรวจสอบเนี่ยได้มาประเมินได้มาสอบถาม คนในชุมชนบ้างไหมครับว่าเขาโอเคหรือเปล่ากับกระบวนการปรับปรุงของโรงงานนะฮะ
อ่าจริงๆแล้วเราก็จะมีในส่วนนี้อยู่มีมีฮะมีมีต้องไปสอบถามอะไรต่างๆก็มีอยู่นะครับจริงๆแล้วนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ก็เพราะผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านผมไม่ทราบเรื่องเลยว่ามีอุตสาหกรรมจังหวัดเข้ามาตรวจสอบแล้ว
ในรอบในรอบสอบซ้ำ
อ่า แสดงว่ารอบที่ผ่านมาไม่ทราบ แต่ว่าในมุมของพี่มณิษฐ์จะบอกว่ารอบต่อไปเดี๋ยวจะลงพื้นที่และคราวนี้จะขอนัดชุมชน คุณ คุณเอม รวมถึงคนที่เดือดร้อนเนี่ย
ครับ อ่า
ไป
อ่าอ่าครับเพราะเพราะว่า
ลุยด้วยกันเลย ไปดูปัญหาด้วยกันและสะท้อนให้เห็นกันหน้างานใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับคือคือผมขอเรียนอย่างนี้นะว่า
คืออย่างนี้ครับคุณออนคือชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าเข้าไปใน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 
เออในมุมชาวบ้านเขากลัว
ใน ในโรงงาน
พี่มานิตในมุมชาวบ้านเขาก็กลัวค่ะ
ใช่ครับ
หรืออีกกรณีหนึ่งเออ
หรือจะเป็นการนัดกันสองรอบไหมรอบหนึ่งพี่มานิตไปเจอชาวบ้านก่อนไหมคะ
อ่าอ่า
ฟังปัญหาจากชาวบ้าน
ครับ
นัดเจอคุณเอ็มและกลุ่มชาวบ้าน แล้วก็ค่อยมาดูปัญหาด้วยตัวเองกับโรงงานอีกทีหนึ่ง
อืม ดี
ครับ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 ยินดีฮะยินดีจริงๆ
คือชาวบ้านเขาไม่สะดวกจะไปอะค่ะ ในมุมชาวบ้านเขาก็กลัวเพราะว่ามันอยู่ติด
ใช่
คือ
กัน
ครับผมจริงๆแล้วตรงนั้นผมเห็นแล้วนะว่ามันเป็นจุดอ่อน
อืม
อืมอืมอืม
ในในตรงในส่วนนั้นนะครับที่เพราะว่าบ้านพักของของพี่น้องประชาชนอยู่ติดกับโรงงานเลยผมเห็นแล้วพี่ตรงนี้ผมผมผมทราบอยู่แล้วนะ
อืม โอ้ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นไปเนี่ยผมไปดูเรื่องประสิทธิภาพว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ครับอีกอีกอีก อีกอีกสองคำถามครับคุณมานิต
แต่ อ่าแต่
คำถามก็คือในระหว่างที่อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับให้โรงงานทำการปรับปรุงเพื่อเป็นระบบปิดตอนนี้โรงงานยังสามารถดำเนินกิจการได้อยู่ไหมครับ
อ่าจริงๆแล้วไอ้ดำเนินการได้ครับผมดำเนินการได้แต่ทีนี้เดี๋ยวเขาจะต้องทำแผนทำมา
ดำเนินการได้แบบที่มีกลิ่นเหม็นๆอย่างนี้เหรอฮะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในในส่วนนี้นะครับว่าที่ที่จะไปรอบรอบรอบถัดไปนะที่ว่าจะได้ไปขอข้อมูลจากทางชุมชนด้วยนะครับ
อืม ครับ
เลยเดี๋ยวเข้ามามาจัดการในส่วนนี้นะครับผม
ครับพี่มณิษฐ์ครับผมเรียนถามนิดนึงเอาแบบพูดแบบตรงไปตรงมาเลยพี่มณิษฐ์ครับผมอยากจะให้เนี่ยจะพูดว่าพี่นิดจะลงไปพื้นที่นะครับ ไปแบบชาวบ้านไม่ต้องแต่งเครื่องแบบไป
<chuckles> ไปดูก่อนเหรอ
เพราะว่าหนึ่งย่องไปปลอมตัวไปเลยฮะว่าไปพูดคุยชาวบ้านเคยมีกรณีหนึ่งน้องออน
ค่ะ ค่ะ
จะไปจับแม่ค้าพ่อค้าขายทุเรียนแต่งเครื่องแบบไปเป็นกลุ่มใครมันจะขายแพงนี่กลับกันนะแต่พี่
เหมือนขายหวยอะขายหวยตอนนั้นก็เหมือนกัน <chuckles>
ถูกขายหวยอะครับบอกร้านไหนขายก็แปดสิบบาทจะจับมาตำรวจมาเรื่องเลยเป็นผมผมก็ไปขายผมขายแปดสิบบาทแต่เวลาจะซื้อสิบชุดแม่ครับบอกเอาไปชุดเดียวก็พอแปดสิบบาทนี่ก็เช่นเดียวกันครับพี่มานิดนะ พี่ปลอมตัว
ครับครับครับ
ครับคุณคุณสงกรานต์
ไปเลยไปคุยแต่ละบ้านละบ้าน
คุณสงกรานต์ผม
อ่าฮะ
ถ้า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 
ผมเพิ่มเติมนิดนึง
สมมติว่าถ้าพี่รวมกลุ่มไปนะผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรน้องอ่อนรวมกลุ่มไปปุ๊บนี่ไอ้กลุ่มนี้มันร้องมันร้องร้องโรงงานอ่ะเดี๋ยวมีประเด็นดังนั้นพี่ต้องย่องไปทีละบ้านสุ่มกันอะไรพี่แบบไม่มีการนัดหมายปลอมตัวเข้าไปครับพี่ครับผมเชื่อว่าไม่ยากฮะ
คือ
ครับคุณสงกรานต์ผมเพิ่มเติมนิดนึงเวลาที่
คือผมขออนุญาต ครับผมครับ
อุตสาหกรรมจังหวัดหรือว่ามีหน่วยงานอะไรเข้ามาตรวจสอบอะฮะทางโรงงานจะหยุด หยุดกิจกรรมทุกวันเลย
อืม
อ๋อ
อ๋
ก็นี่ไงก็นี่ไงก็นี่ไง
ทุกครั้งเลยที่ที่มาตรวจ
คือคือ
อ
คือคือไอ้วันที่ผมโดยปกติผมไปผมก็ไม่เราก็ไม่ได้มีการแจ้งอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่า ที่ที่ไปโดยปกติฮะคือโรงงานเนี่ยฮะคือคือทำงานตามปกติอยู่
อืมอืม อืม
นะครับแต่บางที
ครับ
พอมีการแก้ปัญหาบางจุดลงไปเนี่ยบางที มันจะดูสภาพมันนิ่งเหมือนไม่ทำวันนั้นก็มีคนมาถามผมว่าน้องที่ที่เขาทำงานอยู่หรือเปล่าผมบอกทำครับเนี่ยมันจะมีรถไปรองรับไอ้ตัวแอตแลนติกคอนกรีตอยู่เลยกำลังรออยู่เลยเนี่ยกำลังขึ้นอยู่แล้วเราก็ไปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ผมก็เข้าใจนะบางทีชุมชนมันยังยังไม่มีโอกาสจะได้เข้าไปในบริเวณโรงงานนะครับซึ่งเราเราฝั่งทางส่วนราชการเข้าไปนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม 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 พี่มณิษฐ์ครับ
แต่ว่าปัญหา
อืมอืม
งั้นงั้นอีกอีกอีกคำถามหนึ่งคำถามคำถามสุดท้ายครับผม
ปัญหายังไม่ได้จบนะตอนนี้นะครับยังมีบางส่วนที่ต้องทำเพิ่มที่ผมได้นำเรียนไปนะฮะเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ครับคำถามคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับ
ได้คุณเอ็มเชิญค่ะคุณเอ็มเชิญค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบมลพิษนะฮะอย่างเสียงไอ้อย่างอย่างกลิ่นอย่างเงี้ย ทาง อุตสาหกรรมใช้เครื่องมืออะไรในการตรวจสอบฮะใช้มาตรฐานอะไรในในการวัดเรื่องของกลิ่นฮะ
คือจริงจริงๆกลิ่นกับฝุ่นเนี่ยฮะมันก็จะมีในมีมันจะมีเครื่องมือในการตรวจวัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องการตรวจวัดนะฮะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดจะต้องประสานไปยังศูนย์อ่าไปยังอ่า อ่าศูนย์วิจัยและและสิ่งแวดล้อมภาคตะวันตะวันออกนะครับที่ชลบุรีมาวัดให้เราเราไม่สามารถจะวัดได้นะครับในสำนักงานไม่มีเครื่องมือนะครับเราต้องประสานส่วนกลางเข้ามาวัดให้นะครับในส่วนนี้ครับผม
ค่ะอ้าวโดยสรุปแบบนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวคงต้องมีการนัดหมายเดี๋ยวจะให้ทีมงานประสานคุณเอ็มนะคะพูดคุยกับพี่มณิษฐ์กันอีกรอบนึงแล้วก็ในมุมชาวบ้านเองนี่สะท้อนแทนให้เพราะว่าเท่าที่ฟังมาสรุปก็คือว่าเหมือนในมุมพี่มณิษฐ์อาจจะบอกว่าเขาแก้ปัญหาระดับหนึ่งแต่มันอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะชาวบ้านเองในมุมของเขาก็ยืนยันว่ามันยังมีผลกระทบอยู่
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ ใช่เหมือนกับผักชีลอยหน้า
อ่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการพูดคุยกันใหม่อะค่ะแล้วก็หาทางออกร่วมกัน
เออ อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเสนอพี่มณิษฐ์เลยนะครับกระซิบไปยังเจ้าของโรงงาน เอาแบบมวลชนสัมพันธ์เดินไปพบปะเยี่ยมเยียนเอาบ้านไหนเป็นผลเป็นผืนนะเยียวยาดูแลรักษาเขาเสื้อผ้านะโอ้มันเสียหายดูแลเขา
ครับผมครับ ครับยินดีฮะยินดี
อืม
ผมว่าปัญหานี้มันจบฮะถ้าเพราะที่ผมเคยไปพูดคุยที่ผ่านมาประสบการณ์เนี่ย เจ้าของโรงงานหลายๆที่พอผมทำปุ๊บ ก็ต้องทำแล้วเอามวลชนไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณจะอยู่ได้ยังไงโดยที่คุณไม่มีมวลชนต้องไปพบปะเยี่ยมเยียนเออป้าจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋านี่นะครับโรงงานผมนะต้องทำให้ทำสิ่งได้กับเอ่อมีผลกระทบต้องกราบขออภัยด้วยใครรับความเสียหายมามาลงลงทะเบียนเลยแสดงสปิริตรับผิดชอบผมว่าปัญหามันจะไม่เกิดถูกไหมพี่มณิษฐ์
ค่ะ
ครับผมครับ
อ่า
ยังไงพี่มานิด
ก็อย่างอย่างอย่าง
คุณแอม
รบกวนเป็นสื่อกลางด้วย
อย่าง
อืม
นะคะ
อย่างที่นำเรียนนะเดี๋ยว คือไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะในในกรณีนี้เพราะว่าผมรับได้รับข้อมูลมาอยู่แล้วฮะอย่างนี้แต่ว่า
ครับพี่ อืม
คือเราเราอยากได้ข้อมูลซึ่งอยากจะได้พบกับทางผู้ร้องนะฮะอยากได้ข้อมูลที่มันมันลึกกว่าที่เราไปเห็นหน้างานเนี่ยต่างๆนะครับ
ได้
ได้
ครับแต่
เดี๋ยว
ค่ะ
ยังไงก็ซิพี่มณิษฐ์อย่าแต่งเครื่องแบบไปนะ
จะมาแก้ปัญหาให้ให้ให้เรียบร้อย อืม
เดี๋ยวให้
อย่าแต่งเครื่องแบบอย่าเอาชุดอย่าเอารถอุตสาหกรรมจังหวัดมาตาตาครุฑมาเลยไม่ได้นะพี่นา
อืม คือ คือคือคืออย่างนี้ผมขอขออนุญาตผมขอขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะท่านพิธีกรว่าคือว่า
เออเออเออ ครับ ครับ
กรณีของโรงงานนะฮะพอมันเดินเครื่องแล้วฮะมันจะมาจอดมาเบรกก็ลำบากมากฮะมันก็ต้องมันก็ต้องว่าไปตามระบบมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า
อืม อืม ครับ
อาจจะเป็นข้อสงสัยอย่างนี้ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าในเรื่องพวกนี้เราเราดูให้อยู่แล้วนะครับเพราะ
เออ เออเออ ครับแกยัง
ค่ะ
ว่าเป็นเป็น
ฝากพี่หน่อยนะเพราะว่า
เดี๋ยวให้ทีมงาน
เป็น
บางทีจากประสบการณ์ถูก
ประสานไปนะคะนะคะขอบคุณทั้งสองสายนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบพระคุณคุณเอ็
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มแล้วก็คุณมณิตด้วยขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
มันมันเรื่องที่ใกล้ตัวจริงนะ
ค่ะ
บางทีโรงงานเนี่ยยังไงฝากเจ้าของโรงงานด้วยนะผู้ประกอบการเนี่ย เอามวลชนหน่อยเพราะเราต้องอยู่นี่อีกนานแสนนานมันต้องไปคู่กันน่ะใช่ไหมชาวบ้านก็บางทีอาจจะต้องพึ่งโรงงานบางทีเอาลูกเอาหลานมาทำงานก็เป็นไปได้
อืม ค่ะ อืม
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าปัญหาจะไม่เกิด
ค่ะ อ้าว เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าปัญหามันเกิดแล้ว
โอ้โหเรื่องใหญ่ท่านผู้ชมมาเรื่องนี้ดังมากเรื่องของใครรู้ไหม
ค่ะ
เรื่องอะไรแมวหรืออะไรม้าที่เกาหลีใต้กับหนุ่มคนหนึ่งชื่อเอ็มเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวพักสักครู่มาดูว่าสามารถดำเนินคดีที่ไทยได้หรือไม่ครับ